อากาศตอนนี้ อากาศตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ร้อนค่ะ
ร้อนเลยครับ
ร้อนมากค่ะ
อันนี้ ที่นอนของเราครับ
ตอนนี้พี่อาร์ตหลับตาหรือลืมตาอยู่ครับ วันนี้ไม่น่าค่ะ แต่วัน
จะไปไหนกันครับ
ไปดูหิ่งห้อย ไม่ใช่
หิ่งห้อยที่ไหนมีตอนห้าโมงเย็นครับ
ไปดูเกาะ
เกาะอะไรครับ
เกาะอำเกาะอะไรคะ
เกาะอะไรไม่รู้ อ้าว เกาะอะไรไม่รู้
กลับมายืนที่เดิม
ตรงไหนไม่รู้
มันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีเหมือนกัน
ก็ดีเหมือนกัน
<laughs>
ขึ้นรถลงเรือ
มันมันเป็นยังไงบ้างครับ
เมาไหมครับ
ก็ดีดีดี
ดี อะไรดี
มาได้ทุกรถมาขึ้นรถลงเรือ ล่องแพเออล่องอะไรไม่ได้ล่องแพ
ล่องเรือ
ล่องเรือ